สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับอ่ะวันนี้นำเสนอเมนูแกงหน่อไม้ใส่แมงจีซอนนะครับ ซอนทุกวันนี้หาง่ายมาก ใส่เครื่องอ่อมลงไปนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ รากผักชีปั่น พริกแนะนำให้อ่าเป็นพริกแห้งนะครับ เพราะว่าพริกแห้งจะทำให้สีของอาหารน่าทานยิ่งขึ้นนะครับ ใส่ข้าวคั่วครับลงไปผัดด้วยนะครับ เพื่อจะให้ขึ้นขึ้นกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็น้ำแกงอ่อมเราจะเข้มข้นขึ้นนะครับ อ่าปกติแล้วจะเอาข้าวเหนียวไปจี่นะครับ แล้วก็เอามาตำนะครับ ผสมน้ำนิดหน่อยนะครับ แต่วันนี้ผมเวลาไม่พอนะครับ เลยใช้วิธีลัดนะครับ เอาข้าวคั่วมาทำเป็นข้าวเบื่อนะครับ น้ำใบยะนางครับผมซื้อมาจากร้านตลาดนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เพิ่มตะไคร้นะครับ แล้วก็หอมแดงลงไปครับ ใบมะกรูดครับ ผมก็จะใส่บวบกับฟักทองลงไปด้วยนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ ถ้ามันมีฟองนะครับขึ้นมานะครับ อย่าไปตักออกนะครับ มันเป็นฟองนัวของใบยะนางแล้วก็ข้าวคั่วนะครับ ปล่อยไว้เลยครับ หลังจากนั้นก็หน่อไม้ลงไปนะครับ เราจะทำเส้นขนาดเล็กขนาดใหญ่เท่าไหนก็ได้นะครับ แต่วันนี้ทีมงานทำเส้นเล็กให้นะครับ นี่ครับแมงจีซอนลวกมาให้เรียบร้อยนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ เอาลงเลยครับ เดี๋ยวจะไม่อิ่มกันนะครับ ในครัวมีหลายคนครับ อ่ะเร่งไฟขึ้น หลังจากนั้นก็ปรุงเลยนะครับ ใส่รสดีหมูครับหนึ่งช้อนชาครับ ผงชูรสครับหนึ่งช้อนชา น้ำปลาหนึ่งช้อนครับ น้ำปลาร้าครับหนึ่งช้อนอย่างละหนึ่งช้อนก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีใบยะนางเขาก็ยี่มาแล้วก็ใส่เกลือมาด้วยนะครับ ต้องชิมดูก่อนครับ เพิ่มน้ำปลาร้าลงไปครับสองช้อนครับ อ่ะชิมดูก่อนครับ โอเคครับ อร่อยแล้วครับผม หลังจากนั้นก็ตบท้ายนะครับ ด้วยผักอีตูนะครับ หรือใบแมงลักนะครับ นี่ แล้วก็ปิดไฟเลยครับ เดี๋ยวใบแมงลักจะไม่หอมนะครับ อ่ะนี่ครับ ดูใกล้เลยครับ น่าอร่อยไหมครับ นี่แหละแกงหน่อไม้ใส่แมงจีซอน สูตรของเสือโหยนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมฝากติดตามฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมมีเมนูดีๆให้ดูทุกวันนะครับ อย่างน้อยหนึ่งถึงสามเมนูนะครับ ถ้าผมว่างนะครับ มีเวลาเยอะนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ